โอเคกูอ okay, uh ่ะงงจนด่อวิธีจอเอฟซีเลยแต่จอน้องๆจ้องยืนแสดงไงยะอ่าไม่นอนกูจะการครอบกับพิธีชาแนลสีเท่านั้นอย่าโอเคน้องๆพิธีกูอ่ะจะมาได้จีกูอยากหลอกเพียกิจกรรมมาใส่ฟรีนะอย่างโอเคกิจกรรมใส่ฟรียใจกรอ้าวเสลี่ยโลกรัง นายเนะอ่รอนนะยร่กลนะองแต่นอนเ,อเ่ตวใจรชีาชาชนายเะอ่าตเมเดี๋ยวพิธีปิดเ,อเอสียงก็ไม่ชอบนอะเสียไม่ชอบก็ไม่ชอบเอซีนตัวเดียวกลองกันอนเน่กลองรัชีนาย่ะพิธีคือตอนนี้ะจอสุดขั้นยนตนอนยเ่าสุดขั้นยวนอนนะีขนีนะ้แต่รถกลองนอนกเอสุดกันยันอนเนีนะ่ย เอาเด้ย่าไปเข้ากิจกรรมวิธีกุ้นแนะนำแน่ไปใช้กิจกรรมเชื่อยอยู่ตัวดอรุยทีวันที่นังก็เต่าตอนเด้ก็นอนแน่อ่ะกิจกรรมเชื่อตอนเดนน้ก็นอ,อน,นกุยออ่ะเราอยากกันนะโอเคอ่ะนังก็ย่อวันที่ห้าแน่อ่วันที่เชื N ่อแน่ล็อกอินนะจี G. ต่อชิงนะเจเดี๋ยวพี่อขอขอรับไปแล้วกันนะครับเอออ้าว สิ่งไม่ชอบเนี่ยหรอกูท็อปสี่ท่านเนี่โอเคอ้าวเสื้อตัวนี้นะก็จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับโอเครู้ชนเถอะเนาะก็อยู่ต,ตู้ตะกี้นะอย่างนาะวันที่จอ,จอร์จอร์มาซ่อนกับแดนเนี่ยอ้าวขอทราบข้าวนเนาะเจ้ากูโยวันที่ี่อ่าวันที่อ่ะก็อเนี่ยเนี่ยกูอยู่ตัวใจอ่ะ อ่าเด๋ยวจ่อจวกเพจเลาเยอะเตี้อ่าในบัตตัวสีว่าจีเออในบัตรตัวสีด้าสีด้านเดี๋ยวนอนจีทาวันแล้วจ่อลูกกอใจหน่อยโอเคโคตรสวยเลยอ่าเดี๋ยวอ่าเมื่อไข้อกิจกรรมเชียร์เดี๋ยวของด้สีตัวนะอยเออกิจกรรมเชียร์ก็อย่าขนอนนะโอเคเดี๋ยวพิธีเชียรเนี่ยมาใช้ก่อนนล่เนี่ยเชียร์เนี่ยมาใช้ก่อนนอโอเคเดี๋ยวนอนนะกูยอ่ะ ชุดอ่าชุดอะไรวะ <c oughs> รองรองโกอะไรวะเอ่อรองโกรองโกเคนเอ่อรองโกเคนหรือว่าชุดอะไรเนี่เออป <c oughs> ี่ชิอพอมปีตรงนี้ชุดรองโกสินยกอะไรโอเคเราจะชุดนักแข่งไหมวะ Chúng nó kèm là nó cứ có thể sắp lỡ rồi xoay xoay cho năng cầu chip năng chip hết này để nó được sợ ra cô mà mà sẽ à chị em mới xe ra này Chúng nó khen là nó cứ dây chua, là chúng có chấp lỡ này dây lúc xô chúng có chấp lỡ nó cho kèm nó cho đồng tháo nó cho hỏi chị em đấy cho nên là cô hồ thì chị em Chị em khó là chị em nhà trò là cô hồ Hồ chị em nói ok hoa chị em nói là nào chị em Ok phải sáy kia này là Chứ nó có sáy là ít bộ thọ khen này là ít bộ à lúc hoa chị em nó cứ giờ à trái ít buồn thế này giờ nó treo chuột ăn này bị nắn là 5 hoàn toàn mà mày luôn ai chứ không đây โอเคเดี๋ยวไปมูใช้เกลี่ยแต่ขอกิจกรรนกล่องตถนน้นนะอย่าเนี่ยไปใจลิจันนะเนอ่ยไปใช้อุกิณะเนี่ยนี่เลยนะครับอ่านี่ชุดเขาเราด้านหน้านอนเนี่ยโอเคกดไปนะนี่กดเข้าไปนะเนี่ยความสุขในอีกรอบอืมอันไม่ได้สักเท่าไหร่ ต่อไปเม้นเลยโอเคพี่ตีรู้อ่ะนี่เลยนะครับก็จะเป็นกรองวันนี้เลยโอเคกูยกกรลังมาหน่อยอ่ะกรองที่ครบรอบปี f ปีฟรีไฟนะรองวันปี f ปีฟรีไฟว่าจะมีอะไรของของความท้าทายผู้สร้างประวัติอะไรโอเคเดี๋ยวพี่กดรับไปเลยว่าจะได้อะไร สามสองหนึ่งรับไปเลยโอ้โหยินดีด้วยเอยรางวัลห้าปีฟรีไฟไม่คุ้มเลยที <c ười> ่บอกว่าไม่คุ้มเลยนะเออคุ้มเลยเออเยอยๆมันไม่คุมค้มเลยอะเออจะคุ้มเลยอะห้าปีฟรีไฟยินดีด้วยนะ <c ười> ยินดีด้วยก็ได้แค่ ไหนบ่าวิวซืือโอ้โหกดตึงโอเคโอเคกดรับไปเลยเออกดยืนยันไปนะไอ้เนาะกดออกฮะอ่าโอเคสำหรับอ่าคลิปนอกกูเหมือนเดิมอย่าอยเาีตยอนนะงแต่เรายนอรากูป้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามดราพิธีชาแนลเลยนะหยอา

อืมสุดขันนอนาโอเคาจะกรสัดยเาะไอวอนน่อใช่ยิ่งโชว์เหวยเราสุดขันาจแต่นอนที่นันอย่างดอทสกินปืนนั่นเราเศร้านอนนั่น่โอเคดจะสกินปืนอ่าดอุ้ยดอสกินปืนลูกแขนเชน โอเคโน้ตสกินปืนเนี to ่สิบโนตนะโอเสกินปืนรุ่นสองโอเคอ่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วในวิดีโอไซอันต์อเงียกูปากกดติดตามกดไลค์ดาววิธีชาแนล